มาพี่น้องมาวันนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็น บอนไซ ต้นไก่พี่น้อง นี่ นี่ เกาะหินพร้อมเลยพี่น้องเด้อนี่ นี่ ผมก็จะมาเฮ็ดฟอร์มตามจินตนาการ นี่ ตามที่เห็นพี่น้อง นี่ คล้ายๆทรงอีเกิ่งพี่น้องเด้อ คล้ายๆทรงอีเกิ่งพี่น้อง นี่ พี่น้องก็คือทรงอีเกิ่งบ่พี่น้อง นี่ <coughs> ผมก็ได้เข้าลวดสีเรียบร้อยครับผม นี่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ นี่ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวพี่น้อง กินกับต้มไข่ครับผม นี่ แล้วก็ผัดไข่ แฟนหนุนศิลปะผัดไข่ใส่ดอกหอมบ้านเฮา แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับ มาพี่น้อง มา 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 สวัสดีครับ